สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนในประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและท่านเป็นคอลัมนิสต์นะครับท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคนีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับครับ วันนี้ก็มี สองสาม ประเด็นนะครับที่จะถามทัศนะท่านอันเนื่องมาจากการ เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ไปกระทบต่อเรื่องความมั่นคงซึ่งเป็นความมั่นคงทางการเมืองนะครับเกี่ยวกับเรื่อง มหานครปัตตานีที่มีความพยายามจากกลุ่มมหาอำนาจและหลายประเทศที่พยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมในกรณีนี้เนื่องจากมีผลประโยชน์ด้านพลังงานเป็นตัวเป็นแรงจูงใจ รวมถึงกรณีไทยกับ <coughs> ไทยกัมพูชาที่เรายังไม่สามารถจัดการอะไรได้ในรอบสิบปีที่ผ่านมาซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปส่งผลกระทบต่อด้านความมั่นคง ก็เลยอยากจะถามท่านในช่วงแรกว่ากรณีเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นความมั่นคงด้าน การเมืองแค่ไหนยังไงครับ
ครับถ้าเรามองภาพของความมั่นคงของชาติทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันเป็น ภาพรวมของ พลังที่ประเทศนี้มี
ครับ
ก็คือพลังทางการเมืองพลังทางเศรษฐกิจพลังทางสังคม พลังทาง วิชาการเทคโนโลยีและพลังทางทหารเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่พูดตรงนี้เพราะว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นฐานใหญ่ นะครับของ ศูนย์กลางอำนาจแห่งรัฐ ศูนย์กลางอำนาจแห่งพลังอำนาจแห่งชาตินะครับ ที่พูดตรงนี้ก็เพราะว่า เศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเนี่ยวอลลุ่มที่ซื้อขายในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
มันมากกว่า อีกเจ็ดสิบห้าจังหวัดรวมกันซะด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมีทุกอย่าง นะครับมีโรงงานมี อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีอุตสาหกรรมการพาณิชย์นะครับบริษัทมี หลัก แหล่งของซื้อมาขายไปนะครับ
การ
consuming ก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
การขนส่งทั้งหมดที่เป็นศูนย์กลางในการ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
transport landing ครับครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของอำนาจการบริหาร
ครับ
ราชการแผ่นดินนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาแต่ประการสำคัญก็คือว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับกรุงเทพเนี่ยเยอะที่สุด
ครับ
แล้วก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดเพราะฉะนั้น ทำไมมันเกี่ยวข้องกับกทม
ครับ
เพราะว่ากทมเนี่ยเป็นคนที่ดูแลในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับสถานที่การเลือกตั้งก็ดีนะครับเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกทั้งหลายก็ดีนะครับ รวมทั้ง บัญชีรายชื่อ
ครับ
นะครับแต่ละเขตก็เป็นผู้ ทำถูกไหมฮะ ดังนั้นในตรงนี้เนี่ยถ้าใครเข้ามาควบคุมได้มันควบคุมกรุงเทพแบบเบ็ดเสร็จ นอกจากนั้นเนี่ย เรื่องของ การที่จะ ใช้กทมเป็นเครื่องมือในการขัดขวางการชุมนุม ทางการเมือง ที่เป็นไปตามหลัก นิติธรรม โดยมีรัฐธรรมนูญ อนุญาตให้ชุมนุมได้
ครับ
กทมจะเป็นหน่วยงานหน่วยงานแรกๆนะฮะที่จะต้องให้ความสะดวกกับ กลุ่มประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ อำนาจอธิปไตยของตัวเองในการเรียกร้องประท้วงในการบริหารจัดการในการบริหารราชการแผ่นดินผิดๆของรัฐบาล
ครับ
ครับเพราะว่า ส้วมเคลื่อนที่ก็ดี การดูแลรักษาพื้นที่ก็ดีรวมทั้งการอนุญาตให้เข้าไปใช้พื้นที่ก็ดีรวมถึง การที่จะแสดงความ เป็นมิตรต่อมวลชนที่จะเข้าไป ใช้ พื้นที่ต่างๆภายใต้การ จัดการดูแลรักษาของกทมนะครับ
หมายถึงการเป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องการแสดงออกของประชาชนในเรื่องสิทธิเสรีภาพพื้นฐานในการชุมนุมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้ผมพูดมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยนายนายสมัครสุนทรเวชเนี่ย เป็นผู้ว่าราชการกทม
ครับ
นะครับมีการประท้วงหน้าทำเนียบ ในสมัยพันตำรวจโททักษิณ นะครับอยู่ติดกับคลอง หน้าวัดเบญจมบพิตร
ครับ
นะครับ นะครับเลยจนผ่านหน้า ทำเนียบรัฐบาลนะครับ สิ่งหนึ่งที่กทมทำ โดยภาวะ ผู้นำของนายสมัครสุนทรเวชก็คือ กวาดเช้ากวาดเย็นน่ะ
ครับ
ตอนนี้กวาดตรงนี้มันไม่ใช่อะไรนะครับหนึ่งมันเป็นการทำลาย ความสงบของคนมาชุมนุม รถ ปัดฝุ่นนะนะฮะ
ครับ
เสียงมันดังขนาดไหนอะ ถูกไหมครับกวาดไปกวาดมาเนี่ยคนมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
สองก็คือฉีดน้ำ ฉีดน้ำล้างถนน นะครับ คนอยู่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวก็เปียกเดี๋ยวก็เปียกอ่ะเราไปว่าก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ
พนักงานกทมก็ทำตามหน้าที่กวาดถนนล้างถนน ครับเพราะฉะนั้น การชุมนุมครั้งนั้นก็ไม่ยืดเยื้อ
ครับ
ในสุดก็ต้องถอนสมอกลับภูมิลำเนา นะครับเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นการชุมนุมของสมัชชาคนจนหรืออย่างไรเนี่ยผมจำไม่ได้สนิทแต่ผมจำได้อย่างเดียวว่า
ครับแต่
มีรถ กวาดถนนนะครับมีรถกวาดถนนเลยซึ่งเสียงดังมากแล้วไปอย่างช้าๆ นะครับกวาดซ้ายกวาดขวา รถฉีดน้ำกวาดแล้วกวาดอีกนะครับวันละสามเวลาผมก็ถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะอยู่กันอย่างสงบได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
เสียงรถเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็กลบเสียง อื่นๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งนะครับที่ เอื้ออำนวยให้กับคนที่ควบคุมกทมนะครับอันนี้ผมพูดอย่างจากข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีการสร้างจินตนาการอะไรเลยมันเป็น ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในช่วงพศ สองห้า สี่เจ็ดเนี่ยนะครับจนช่วง พีค จนจนได้ถึงพีคของยุครัฐบาล พันตำรวจโททักษิณที่มี ผู้ว่าราชการ จังหวัดมหานครเนี่ยนะครับ คือ นายสมัครสุนทรเวชนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะที่ทำไม ทักษิณถึงจะต้องเอากทมให้ได้
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถจะเลือกได้หลายคน ครับทั้งทั้งที่พงศพัฒน์ไม่เคยมีประสบการณ์ ในเชิงการเมืองนะครับนอกเหนือจากการที่เป็นริ้วล้อนะครับริ้วล้อให้นายริ้วล้อให้นักการเมืองมานะครับตรงนี้ไม่ต้องพูดนะครับความว่าริ้วล้อนี่ก็คือนายเวรนั่นเองนะครับ
จะถือว่าเป็นเป็นคนรับใช้
ครับ อ่าก็คือนายเวรนะฮะนายครับนาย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 เวรก็คือเป็นนายเวรของอดีตอธิบดีตำรวจหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
รับใช้ผู้มีอำนาจทางการเมืองครับ ครับ
ซึ่งไอ้คำว่าจูดี้นี่ก็มาจาก สมญาสมญานามที่ถูกนายเรียกนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เราก็ถามว่า คู่แข่งของพงศวัสดิ์ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อจาก
ครับ
พรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ
ครับ
คุณหญิงสุดารัตน์ ก็เคยอกหักมาแล้วนะฮะ
ครับ
ก็น่าจะมีความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงการเมืองแล้วเนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์เองเนี่ยก็มี
ต้นทุนทางการเมืองครับ
พละกำลัง และต้นทุนทางการเมืองเนี่ยสูงพอที่จะต่อรองกับ
ครับ
กลุ่ม หลายๆกลุ่ม
ครับ
ผลประโยชน์ในพรรคเพื่อไทยได้ หรือ จะเป็นกลุ่ม อำนาจโดยตรงจากสองตระกูลนะครับก็คือณป้อมเพชรของคุณหญิงพจมานหรือจากตระกูลทักษิณซึ่งมาจากตัวทักษิณเองเจ๊แดงเชียงใหม่และตัวนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้น อำนาจ ที่มันแอบแฝงอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับ บางครั้งก็ต้องการควบคุมโดยเด็ดขาดเบ็ดเสร็จ
ครับ
แต่ถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ มาเป็นผู้ว่าเนี่ย อาจจะควบคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จึงต้องขจัด เธอออกซะ จากลิสต์ทั้งๆที่ ถ้าเป็นคู่แข่งแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับมากๆเลยแต่เนื่องจากว่า ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า มุ้ง สามมุ้งของ อำนาจเบ็ดเสร็จในตระกูลชินวัตรเนี่ย
ครับ
นะครับ และตระกูลณป้อมเพชรของคุณหญิงพจมานเนี่ยไม่สามารถจะควบคุมเธอได้ และอีกหลายๆมุ้งใน เพื่อไทยก็ควบคุมเธอไม่ได้จึง ในสุดแล้วก็ส่งพงศพัฒน์
ครับ
ซึ่งก็เป็น เฟอร์บี้นะครับเฟอร์บี้
ตุ๊กตาเฟอร์บี้ครับ
เป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่ดีที่สุดนะครับของ เพื่อไทยและของ ตระกูลชินวัตร
แสดงว่าการไม่ไว้ใจคนอื่นเนี่ยมันมันมีผลต่อการกำหนดยุทธศาสตร์ กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่จะต้องเลือกคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยรับฟังคำสั่ง
ครับ
กลายเป็นยุทธศาสตร์กินรวบ
ครับถูกต้องครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เลยเกิดประเด็นสำคัญก็คือว่า
ครับ
ต้องเลือกพงศพัฒน์เพราะว่า
ครับ
คนนี้ไม่ต้องพูดถึงสั่งปุ๊บทำปุ๊บเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้เราพูดถึงว่าเ, เมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ ประเด็นที่ต้องวิเคราะห์กันคือว่าผู้ ออกมาใช้เสียง
ครับ
ครับออกมาใช้เสียงเนี่ย มากกว่าครั้งที่แล้ว หรือมากกว่าครั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับคือ
ครับ
ผู้ที่ออกมาใช้เสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้เนี่ยสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งมีต่างกันประมาณ
ครับ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ นัก ยุทธศาสตร์ การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองข้ามไป นะครับ ไปมองเอาจุดต่างๆนะฮะ ที่มันเป็นเส้นผมบังภูเขา
ครับ
แล้วก็ประมาท นะครับ ดังนั้น เราจึงสรุปได้ว่าอย่างนี้ครับว่ากลุ่มฐานเสียงของ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ครับ
นะครับ บริพัตรเนี่ยนะฮะมาจากไหน ผมวิเคราะห์ว่าเป็นสามกลุ่มนะครับ
ครับ
สามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือกลุ่มฐานเสียงของประชาธิปัตย์เองที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ฐานเสียงตรงนี้เนี่ยมาแตก ในยุคนี้เพราะกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
ครับ
รวมทั้งกรณีที่ กลุ่มพันธมิตรไม่เอากลุ่มพันธมิตรบอกว่าไม่เอาแมงสาบนะครับ
ครับ ครับ
ไม่เอาแมลงสาบนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับในช่วง ท้ายๆโค้งสุดท้ายเนี่ย มันมีการปรับแนวคิด
ครับ
มีการรวบรวม พลังกันใหม่
ครับ
นะครับเพื่อให้มอง ให้เห็นถึงเอกภาพ
ครับ
ไม่ให้เกิดยุทธศาสตร์เตะหมูเข้าปากหมา
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เบอร์สิบเอ็ด ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยค่อนข้างจะผิดหวัง
ครับ
เพราะว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยคาดหวังว่าการปะทะกันของ
สองพรรค
สองพรรคนะครับแล้วก็การแตกแยก
ครับ
ของเสียง นะครับที่เสียงพันธมิตรที่ไม่เอา พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
น่าที่มาลงให้นะครับแต่ผิดคาด
ครับ
นะครับใน โค้งสุดท้ายเนี่ย มันมีการระดม นะครับระดมเสียงเพื่อไม่ให้เสียงแตก
ครับ
นะครับ หลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่าย เอ่อ เขาเรียกว่า old classic พันธมิตรก็ออกมาบอกว่าอย่าเตะหมูเข้าปากหมาเลย
ครับ
นะครับ รวมทั้งนักวิชาการ เช่นดรเสรีวงษ์มณฑาก็ดีนะครับรวมทั้ง อดีตนายตำรวจที่เป็นอนุรักษ์นิยม
ท่านวสิทธิ์เดชกุญชรครับ
ถูกต้องครับท่านก็ออกมาปรารภเรื่องอย่าเตะหมูเข้าปากหมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
เอกภาพของฐานเสียง ประชาธิปัตย์เนี่ยก็แข็งแกร่งนะครับ
ก็คือตรงนี้ไม่ได้เป็นการชื่นชมพรรคประชาธิปัตย์แต่มันเป็นกรณีของการเอาประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นตัวตั้งอันเกิดจาก
ถูกต้องครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองได้ออกมาแสดงทัศนะ
ครับ ครับถูกต้องครับ
ครับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มคนรุ่นใหม่นี่น่าสนใจครับ
ครับ
กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับคือปัญญาชนชนชั้นกลาง
ครับ
รุ่นใหม่ที่ มีโอกาสได้เลือกตั้งคราวนี้ก็คือตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับ
ครับ
จนทั้งจบมหาลัยไปแล้วสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับเขาถาม question mark ง่ายๆเลยครับหลานผมนะครับเรียนอยู่ปีสี่นะครับอีกหลานคนโตจบปริญญาโท จุฬาครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งกำลังเรียนอยู่ปีห้า ลาดกระบังนะครับเขาตั้งคำถามเป็นเชิง ฮิฮินะครับเป็นเชิงฮิฮิแบบเด็กๆว่า
<laughs> เจอคำคำ
ว่า เก็บขยะทั้งวัน นะครับทุกบ้าน
ครับ
เขาถามว่ามันไร้สาระสิ้นดีเลย
<laughs> ทำไม่ได้
กรุงเทพรถก็จะติดอย่างมหาศาล
อืม
บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยนะครับ หลังจากเก็บช่วงเช้าไปแล้วเนี่ยถึงเที่ยงเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยขยะยังไม่ทันถึงขีดหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ไม่ทันถึงขีดแน่นอนเพราะว่ากล่องนมเปล่า ของลูกสามคนเนี่ยยังไม่ถึงขีดหนึ่งเลยมั้งนะครับ
นั่นหมายถึงนโยบายไม่สมเหตุสมผลกับที่คนไม่ make sense อ่าภาษา
มันเป็นนโยบายไม่สมเหตุ สมผลไม่ make sense กับคนรุ่นใหม่
อ่า คนรุ่นใหม่ใช่ครับ
ซึ่งคนรุ่นใหม่ถามว่ารถติดสิ้นเปลืองมหาศาล
กว่าเยอะครับ
สิ้นเปลืองมหาศาลเพราะว่าจะต้องใช้พลังงานนะครับเติมน้ำมันดีเซล
ครับ
นะครับ ใช้แรงคน อย่างมหาศาลเลยแล้วมันมีผลกระทบ ในเชิง ปฏิกิริยาลูกโซ่รถมันจะติดเป็นพวงเพราะว่าแต่ละซอกซอยที่รถเข้าไปเก็บขยะเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กๆพวกนี้ก็ถามว่า มันไร้สาระสิ้นดีเลยถูกไหมครับตอนนี้
ครับ เห็น